สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่แอโรบิกครูทิ อี พี ที่ เจ็ดสิบแปด นะครับสำหรับวันนี้เป็นแอโรบิกรวมท่าพื้นฐานที่เต้นตามง่ายนะครับแล้วก็ได้สุขภาพที่ดีนะครับก่อนเริ่มคลิปในวันนี้ฝากเป็นกำลังใจกับครูทิด้วยการกดไลค์กดแชร์เพจ Fit Today Studio by ครูทิแล้วก็ช่องแอโรบิกครูทิด้วยนะครับไปกันเลยครับ ย้ำเท้าขวาครับ ย้ำเท้าขวาซ้ายไว้ครับ ต่อเนื่องไว้ครับ ให้คุ้นชินกับจังหวะเพลงนะครับ โอเคครับ สี่ สาม สอง side tap side tap ไว้ครับแกว่งแขนเบาๆ ต่อเนื่องครับ แขนสูงขึ้นระดับหน้าอกครับ ยืดลำตัวไว้นะครับ โอเคสูงขึ้นครับ ต่อเนื่องครับขวาซ้ายขวาซ้าย ค่อยๆลงมาระดับหน้าอกครับ หายใจสบายๆครับ ต่อด้านล่างครับแกว่งไปมา warm up แบบง่ายๆนะครับ ยืดลำตัวไว้ปลายเท้าแตะพื้นเบาๆโอเค mambo ครับ mambo basic ครับ เยี่ยมมากครับโอเคครับปรบมือสองครั้ง ปรบมือสองครั้ง ยืดลำตัวไว้นะครับ กางแขนออกครับ ต่อเนื่องไว้ครับ โอเคสี่ สาม สองปรบมือสองครั้ง คุมจังหวะการหายใจนะครับสบายสบาย กำหมัดครับกางแขนออก ต่อเนื่องไว้นะครับ สี่ครับสาม สอง easy walk อย่าลืมก้าวเท้านะครับเป็นรูปสามเหลี่ยม โอเคนะครับ ก้าวเท้าขวาถอยเท้าขวา ต่อเนื่องครับ โอเคสี่สามสองยกแขนขึ้นครับ ขวาซ้าย ขวาซ้าย โอเคครับปรบมือขวาซ้าย เยี่ยมมากครับ go ขวาซ้าย ทุกคนครับยกแขนขึ้น up up down พร้อมครับ ปรบมือขวาซ้ายครับ ต่อเนื่องไว้ โอเคสี่สามสอง easy walk ซ้ายครับ เปลี่ยนด้านไว้ แกว่งแขนเบาๆ พร้อมครับสี่สามสองขอมือขอแขน แขนซ้ายขวาครับขึ้นขึ้นลง โอเคปรบมือซ้ายขวา เราจะเต้นกันแบบง่ายๆนะครับ แต่เผาผลาญได้ดีมาก ขอมือ up up down ต่อเนื่องครับ ขึ้นลง โอเคสี่สามสองปรบมือ เยี่ยม go ซ้ายขวา ซ้ายขวาโอเคทุกคนครับแมมโบ แมมโบ basic ครับลงน้ำหนักเบาๆยืดลำตัวไว้ครับ พร้อมครับ ปรบมือสองครั้ง หายใจเข้าออกสบายๆครับ เยี่ยมมากครับ โอเคกำหมัดรวมๆกางแขนออก กางแขนออกครับ มือสูงประมาณแนวหัวไหล่นะครับ สี่ครับสามสองปรบมือสองปังปัง ต่อเนื่องครับ เต้นตามง่ายมากครับ โอเคสี่สามสองกางแขนออกครับ หายใจเข้าออกครับนุ่มนวล โอเคครับ side tap แกว่งแขนเบาๆครับ ยืดตัวหลังตรงครับยกมือขึ้นสูงแนวหน้าอกครับ ต่อเนื่อง ลงน้ำหนักปลายเท้าเบาๆนะครับ ยกแขนขึ้นครับ ชูแขนสูง โอเคครับ ค่อยๆลดแขนลงมาแนวหน้าอกยืดออก ปลายเท้าแตะเบาๆเยี่ยมมากครับ ลดแขนลงครับ หายใจเข้าออกสบายๆโอเค four three two ย่ำเท้าไว้ครับ คุมจังหวะการหายใจเบาๆนะครับย่ำเท้าไว้ ย่ำเท้าไว้ครับ โอเคครับแยกเท้ากว้าง จากนั้นสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วเป่าออก หายใจเข้าลึก แล้วเป่าออกครับ หายใจเข้าลึกๆแล้วเป่าออกกางแขนกว้างครับเอียงตัวเบาๆ กลับมาที่เดิม เอียงตัวเบาๆกลับมาหายใจเข้า ดันขึ้นเป่าออก เข้า ออกสลับด้านครับ หายใจเข้าหายใจออกยืดแขนขวาเข้าออก กลับที่เดิม สุดท้ายครับ โอเคครับมือประสานครับชูแขน โอเคกางแขนออกครับมือประสานด้านหลังม้วนไหล่บีบสะบัก ผ่อนคลายครับหายใจเข้าหายใจชูแขนยืดแขนให้ตึงเลยนะครับ กางแขนออกมือประสานด้านหลังม้วนไหล่บีบสะบักยืดแขนให้ตึง โอเคปล่อยครั้งครับชูแขนเข้า ผ่อนคลายกางแขนออกครับ ยืดข้อไหล่ จากนั้นนะครับย่อเข่าซ้ายขาขวายืดตึงนะครับ ย่อเข่าขวาครับดันสะโพกมาด้านหลัง ยืนขึ้นหายใจเข้าหายใจออกดันสะโพกไปด้านหลัง ขออีกครั้งครับเข้าออก โอเคครับเปิดปลายเท้าสี่สิบห้าองศาครับบิดไหล่ขวา สลับข้างครับเข้าออกบิดไหล่ซ้ายลง เข้าออกบิดไหล่ขวาครับ ขออีกด้านครับเข้าออกบิดไหล่ซ้าย จากนั้นทุกคนชิดเท้ามานะครับกระดกปลายเท้าก้มตัว ยืนขึ้นครับสลับด้าน หายใจเข้ายืนหายใจออกครับกระดกปลายเท้าขวาก้มตัวเข้ายืนออก เยี่ยมมากครับให้ทุกคนพับขาขึ้นมานิดนึงครับ ดึงให้ตึงต้นขาด้านหน้านะครับสลับด้านครับ ดึงให้ตึงต้นขาด้านหน้าขาขวาครับถอยข้างละรอบครับ ตอนนี้ร่างกายเริ่มพร้อมแล้วครับ อีกด้านครับ โอเคย่ำเท้า ย้ำเท้าไว้ครับ ต่อเนื่อง ทุกคนครับสี่ สาม สอง step kick ขอ step kick ครับ ก้าวเตะง่ายๆเลยนะครับ step kick ครับ ไปต่อครับ เกร็งลำตัว ต่อเนื่องครับ โอเคครับขอมือดึงมาจากด้านข้าง ท่านี้ตอนดึงเข้ามานะครับพยายามบีบสะบัก อย่าลืมนะฮะกางนิ้วแล้วกำตอนดึงเข้าหาตัวดึงเข้ามานะครับกำหมัด ยืดอกบีบหลัง ต่อเนื่องครับ ขอมือ แขนตั้งฉาก เกร็งหน้าท้องไว้ครับ ต่อเนื่องครับ กางแขนออกครับดึงเข้ามา ยืดอกหลังตรงครับบีบสะบักไว้ four three two ผูกแขน จะช่วยบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้วยนะครับ เวลาเตะไม่สะบัดเข่า ได้ครับ ขออีกชุดหนึ่งครับทุกคนกางแขนดึงเข้ามา ดึงเข้ามา ยอดเยี่ยมครับ สี่ สาม สองหุบศอกครับแขนทำมุมฉาก ต่อเนื่อง นิดเดียวครับ โอเค four three two mambo เท้าขวาครับ mambo basic นะครับ mambo basic ไว้ สี่ครับสาม สองกางศอกครับ ยกศอกขึ้นมาลักษณะนี้นะครับกำปล่อยกำปล่อย ยอดเยี่ยม ไปต่อเนื่องครับ ประโยชน์ที่ได้ท่านี้จะได้บริเวณช่วงหัวไหล่ไปด้วยครับ ต่อเนื่องครับ แข็งแรงขึ้น up down up down นิดเดียวครับ โอเคครับสี่ สาม สอง walk forward เดินมาด้านหน้าครับ เดินมาด้านหน้า สี่จังหวะแล้วถอยสี่ go ก้าวมาขวาซ้ายขวาซ้าย เยี่ยมครับ อีกรอบครับ จากนั้นเดินเหมือนเดิม ยกเข่าสาม step touch ไว้ก่อน เดินขาซ้าย ยกเข่าสาม step touch ถอยกลับไปจุดเริ่ม เดินขวายกซ้าย แล้ว step touch ไว้ walk ซ้าย ยกขวา สามครั้งนะครับ โอเค ไปกันต่อครับ กดแขนลง ข้อมือหุบแขนครับ เดินขาซ้าย กดแขน step touch หุบแขนง่ายๆเลยครับ walk ขวา หนึ่ง สอง สาม push หุบแขนครับ เดินมาเลยหนึ่ง สอง สาม down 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 หุบแขน ไปต่อครับทุกคน เต้นง่ายได้เหงื่อครับ go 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 หนึ่ง สอง สาม กด เยี่ยม อีกครั้งครับ ขออีกรอบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม push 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 โอเคครับ มาร์ทไว้ครับ ย่ำเท้าไว้ ย่ำเท้าไว้ ทุกคนครับ step kick step kick ครับ ก้าวเตะง่ายๆเลย step kick ครับ ขอมือขอแขน บีบสะบักครับ ยืดอก บีบหลังเยอะๆครับ ดึงเข้ามา ดึงศอกใกล้ลำตัว four three two ต่อเร็ว แขนตั้งฉาก ยอดเยี่ยมครับ โอเค สี่ สาม สอง กางแขนออกครับ ดึงแขนมาหาข้างลำตัวครับ เป็นท่าที่ดีมากนะฮะ ช่วยให้หลังแข็งแรง ใครมีอาการปวดหลังออฟฟิศซินโดรมช่วยได้ หุบแขนครับ go go เกร็งลำตัวไว้นะครับ สี่ครับ สาม สอง mambo ครับ ซ้าย mambo basic ครับ mambo basic ไว้ โอเค พร้อม four three two ยกศอกขึ้นมาครับ ยกขึ้น ต่อเนื่องครับ ยืดอกกลางศอกนะครับ กระชับกล้ามแขนกล้ามไหล่ไปด้วย ไปต่อเนื่องครับ ต่อเนื่องไว้ go เยี่ยมมากครับ four three two walk forward เดินธรรมดาก่อนนะ ขอแบบไปกลับนะครับ เดินมาหน้าสี่จังหวะ หลังสี่จังหวะ อีกสี่ชุดครับ ซ้ายขวา ซ้ายขวา ต่อเนื่องครับ go โอเคสี่สามสอง walk forward three knee step touch ถอยกลับไปจุดเริ่มต้น walk ขวายกเข่าสาม step touch ครับถอยกลับไปจุดเริ่มต้น เดินมายกเข่าสาม step touch ไปต่อครับยกเข่าสาม step touch ขอแขนด้วยนะรอบนี้เดินซ้ายกดแขนลง push แล้ว step touch หุบแขนครับ มาต่อครับหนึ่งสองสาม down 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 หุบแขน go หนึ่งสองสามกดกดกด ต่อครับ เต้นตามง่ายมาก ขออีกรอบครับหนึ่งสองสามกดกดกดโอเคทุกคนครับย่ำเท้าไว้ ย่ำเท้าไว้หายใจเข้าออกสบายๆทุกคนครับ grapevine ท่า grapevine นะครับไปด้านข้างสี่จังหวะ กลับมาจุดเดิมสี่จังหวะอย่าลืมท่องไว้ ก้าวไขว้ก้าวชิด ก้าวไขว้ก้าวชิด โอเคนะครับ ต่อครับ four three two แขนดันขึ้น ดันขึ้น ต่อเนื่องครับ shoulder press ขึ้นมา ยืดแขนตึงไปกันต่อครับ แข็งแรงไว้นะ go go โอเคสี่สามสอง leg curl leg curl ครับ ผลักนะครับ ส้นเท้ามาใกล้สะโพก ส้นเท้าใกล้สะโพกขอมือสวิงแขน สวิงแขน ยอดเยี่ยมครับ สวิงแขน ต่อเนื่อง up go แข็งแรงไว้แข็งแรงไว้ โอเคพร้อม squat แยกชิด แยกชิด ย่อเข่าสองข้างนะครับดันสะโพกไปด้านหลัง โอเคขอมือผลัก ดันมาหน้า push ต่อเนื่องครับดันดันผลัก แข็งแรงไหมครับ ไปต่อปังปัง แข็งแรง เกร็งหน้าขาเกร็งสะโพกครับเกร็งลำตัว เยี่ยม Grapevine Grapevine basic ครับ ขอมือ ต่อครับทุกคน แข็งแรงไว้ครับดึงลงมา ยืดอกครับ วันนี้เราจะเน้นเผาผลาญกันเยอะๆนะครับ โอเค leg curl leg curl basic ครับ leg curl basic พับขาสูงขอแขนครับ ขอแขนครับ พลังจงมา ต่อเนื่องครับ ไปต่อครับสวิงแขน พร้อมครับ squat squat ขอมือบัน ดัน ดัน ต่อครับทุกคนปังปัง ปังปัง เยี่ยมมากครับ go go พร้อมครับสี่สามสอง squat ซ้าย แยกหุบแยกชิดแยกชิด โอเคพร้อมนะครับ ขอมือครับ chest chest pump ย่อเข่านิดหน่อย ต่อเนื่องครับ go go สี่สามสอง leg curl พับขาสูงครับ แขนสวิง ส้นเท้าให้ใกล้สะโพกนะครับไปกันต่อ up up เยี่ยมครับ พร้อมครับสี่สามสอง leg wide ก้าวไขว้ก้าวชิด ก้าวไขว้ก้าวชิด แขนพร้อมนะครับ ปาเลย go ต่อเนื่องครับ up up ขออีกนิดนึงเร็ว ยอดเยี่ยมครับแข็งแรงไว้ โอเคสี่สามสอง leg curl ขอมือเลย สวิง ต่อเนื่องไว้ครับ พร้อม four three two squat chest pump squat อีกนิดเดียวครับปัง ปัง ต่อเนื่องครับ โอเคสี่สามสอง easy walk ครับ basic ไว้ ลงน้ำหนักเบาๆ easy walk ครับ เยี่ยมมากครับ ขอมือ ดันออกด้านข้าง เฉียงขึ้น up up down up up down up up down สูงนิดนึงขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลง เยี่ยมมากครับ โอเคสี่สามสอง rock back ไขว้ยาวๆครับ เหมือนเราย่ำเท้านะครับ แล้วบิดสะโพกบิดลำตัว ต่อเนื่อง ต่อเนื่องครับ เท้าอย่างเดียว เท้าอย่างเดียว เท้าอย่างเดียวเดินก้าวไขว้ก้าวไขว้โอเคไหมครับ พร้อมครับ โอเค heel touch heel ส้นเท้าแตะ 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 ทุกคนครับแตะหนึ่งหนึ่งสองโอเค one one two สลับข้างหนึ่งหนึ่งสอง ส้นส้น แข็งแรงขึ้น สลับข้างนะครับดึงดึงดึง up heel touch ง่ายๆครับ แข็งแรงขึ้นเร็ว เยี่ยม นี่เดี๋ยวครับ ยกเข่าขึ้น
Impeccable flows, dress code suave, living la vida loca, I'm large.
จังหวะ เดียวกันครับ single single double
Nah, you can't command me as far as my vocals were when I hold my and march.
go single single double up
London, New York, into that plant. Check my collage, paparazzi, pop, pop, check my collage.
สูงขึ้น
Entourage, infiltrate music like espionage. Big melodies sing like cheat coded bars.
go สูงขึ้น
My different beats funky as garage.
go
Full entourage, my sister fresh. Many ones sabotage, I see them
อีกนิดนึงครับ
camouflage, sing them like a barge. Salute, I'm the king.
go เหนื่อยหน่อยนะครับเกร็งลำตัวดีๆนะครับท่านี้ เข่าสูง สุดท้ายครับ easy walk เยี่ยม ย่อเข่านิดหน่อยครับ เกร็งต้นขาครับ โอเคทุกคนครับ ขอมือหน่อย ขึ้นขึ้นลง up up down แข็งแรงครับ go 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 ไปกันต่อครับ ไปกันต่อห้า ต่อเนื่องไว้ พร้อมครับสี่สามสอง rock back rock back นะครับ ต่อเนื่อง rock back ครับบิดลำตัวบิดสะโพก เดิน ไขว้ยาวๆไปเลยนะครับ ผมไม่มีมาร์คขั้นกลางนะ ต่อครับ บิดลำตัวบิดสะโพก ก้าวแล้วไขว้ ก้าวแล้วไขว้ยกเท้าด้านหน้านิดหน่อยนะครับ ได้ไหมครับ อีกนิดนึงเนาะ go ไขว้ยาวๆ เยี่ยมครับ ทุกคนครับ heel touch ส้นเท้าแตะ ส้นเท้าแตะ ลงน้ำหนักเบาๆ พร้อมครับ four three two heel single single double สลับ one one two สลับข้างหนึ่งหนึ่งสองเยี่ยมครับ แข็งแรงขึ้น ของมือหน่อย ต่อครับ บิดเอวนิดนึง ยกเข่า ยกเข่า ต่อครับ ฮึบ แกว่งแขนครับ ส่งตัวดีๆนะครับ เยี่ยมมากครับ อีกนิดนึงแล้วก็ แข็งแรง go โอเคครับย่ำเท้า ย่ำเท้าไว้ครับ หายใจเบาๆย่ำเท้าไว้ยอดเยี่ยมมากๆครับสำหรับวันนี้ เป็น อี พี ที่เต้นตามง่ายนะครับ แล้วก็เผาผลาญได้ดีมาก ทุกคนครับ หายใจเข้าลึกๆเป่าออกครับ หายใจเข้าลึกๆอย่าลืมเต้นให้เป็นประจำนะครับหายใจออก โอเคครับกางแขนกว้างครับ หายใจสบายๆจากนั้นให้ทุกคนเอียงลำตัวครับ ยืดแขนซ้ายตึงค้างไว้ครับ โอเคขออีกด้านครับ ยืดแขนขวาตึงระหว่างข้างไม่กลั้นหายใจนะครับ หายใจเข้าสบายๆโอเคมือประสานครับชูแขนขึ้น ผ่อนคลาย หายใจเข้าออก โอเคครับจากนั้นกางแขนออกนะครับให้ทุกคนหุบส้นเท้าบิดไหล่เช่นเดิมครับ ตามมองเฉียงด้านหลังกดไหล่ขวาลงนิดนึงกดลำตัวลงนิดนึงครับ สลับด้านครับ หายใจเข้าออกครับผ่อนคลาย โอเคครับทุกคนชิดเท้ามาครับ เท้านำเท้าตามครับกระดกปลายเท้าด้านหน้าก้มตัวลง ยกปลายเท้าสูงๆนะครับ ค้างไว้นะ โอเคสลับด้านครับ ตึงนิดนึงนะครับกระดกปลายเท้าสูงๆค้างไว้ครับ โอเค ยืดต้นขาด้านหน้าครับโดยการพับขาเข้ามานะครับให้ส้นเท้าใกล้สะโพก สลับด้านครับ หายใจเข้าออกครับสบายๆ โอเคครับหมุนไหล่หน่อยหมุนไหล่หน่อยเบาๆสองมือจับด้านหลังศีรษะครับก้มศีรษะลง รีแลกซ์ต้นคอนะครับ โอเค ผ่อนคลายผ่อนคลาย โอเคครับ อี พี ที่เจ็ดสิบแปดนะครับก็จบไปแล้วนะครับเต้นตามง่ายแล้วก็ได้เหงื่อมากๆเลยนะครับแล้วก็เพลงที่ใช้อาจจะไม่ได้ช้ามากนะครับแต่ก็ไม่ได้เร็วจนเกินไปครับอย่าลืมเต้นให้เป็นประจำนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับครูทิโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับเพจ Fit Today Studio by ครูทิแล้วก็ช่องในแอปแดงนะครับ ชื่อช่อง แอโรบิก ครูทินะครับรวมไปถึงต่อๆนะครับชื่อช่องว่า Fit Today Studio นะครับฝากเข้าไปเป็นเพื่อนกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ขอทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงครับ